สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียว ทักทายเช้าวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย แล้วก็หมานๆ กันสุผู้สุคนเด้อค่ะ อากาศสดชื่นเย็นสบาย ครึ้มมาคือฝนสิตกแล้วนะคะ ก็เป็นอากาศแบบนี้ตลอดตลอดของสกลนคร คุณครูก็แต่งตัวสวยเตรียมตัวไปทำงานคือเก่านะคะ เห็นบรรยากาศริมรอยตะเข็บชายแดนไทยเฮาก็แต่ละมื้อก็คือลุ้นระทึกทุกมื้อทุกมื้อนะคะ เห็นโดรนเข้ามาหลายๆ ก็ให้ระมัดระวังว่าเขาเจ้าสิแฝงอาวุธแฝงมาหยังนำบ่นะคะ นี่ก็คือเฮาต้องติดตามข่าวตลอดนะคะ ติดตามข่าวเพื่อหยัง เพื่ออยากให้กำลังใจทางทหารหาญ ทางชาวบ้านที่เฮาอยู่ตรงแถวๆ นั้นเนี่ย อยากให้ทุกคนปลอดภัยและกลับมาสู่ความสงบสุขนะคะ ในครอบครัวทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะ บ่ว่าจะเป็นทาง <coughs> ศิลปินเพิ่นนะคะ ก็รวบรวมปัจจัย เพื่อเป็น เว้าง่ายเป็นศูนย์รวมปัจจัยกับทางประชาชน ทางพ่อแม่พี่น้อง ทางหลายๆ หน่วยงานเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเอาสิ่งของไปมอบให้ ไปให้นะคะ ก็มีหยังก็ความน่ารักว่าชุดที่ส่งไปให้ ส่วนมากก็มีแต่ผู้หญิงมันส่งไปให้จังซี้นะ เพิ่นหลายไง เพิ่นเอฟมาหลาย <laughs> ก็เป็นชุดใส่เล่น ก็สร้างสีสัน สร้างความสุขให้กับประชาชนนะคะ ขำๆ นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเวลาออกรบเพิ่นก็เข้มแข็ง ให้กำลังใจเพิ่นนะคะ ให้ห้าวหาญ เพิ่นก็สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้เฮาเกิดขึ้นมา ผู้ใดบ่ดี เฮาก็ต้องขับไล่เพิ่นออกไปนะคะ ตามสัญชาตญาณการป้องกันตัว แล้วก็ให้ประเทศชาติเฮาคืนสู่ความสงบนะคะ ทางศิลปินเพิ่นแบบนี้เนาะ ก็เห็นภาพแห่งความประทับใจ เห็นน้องฮักแพงเอาน้ำไปให้แดนเซอร์ เอาข้าวของมาให้ทางแดนเซอร์นะคะ กับพ่อหยังก็ กับพ่อฮักที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม แต่ครูเห็นรูปแล้วครูฮู้จักว่าเป็นผู้ใด <laughs> หลายๆ คนก็สิเดาได้เนาะว่าเป็นผู้ใด ก็ขอบคุณในน้ำใจที่เพิ่นมีต่อลูกๆ นะคะ ที่เพิ่นมาอยู่ในวงการ ออกจากครอบครัวอายุน้อยๆ หนึ่ง 13 ปี 15 ปี 16 ปี 18 ปี โอ้ย แต่ละคนก็ได้เนาะ ยังอยู่ในวัยเด็กอยู่เลย ยังอยู่ห้วงของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นนี่คือเรื่องสำคัญเด้ อย่าฟ้าว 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 แล้วก็อย่าห้าว เป็นหยังว่าอย่าฟ้าว อย่าฟ้าวมีครอบครัวนะคะ แล้วก็เพิ่งอย่าห้าว อย่าห้าวในการทำตัวที่แบบหยังก็รุนแรง แล้วก็หรือทำตัวประพฤติบ่ดี เฮาก็เป็นห่วงเป็นใย พ่อแม่ทุกคนก็สิห่วงแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาบ่ควบคุมเจ้าของ บ่ดูแลตัวเอง มันก็จะมีผลต่อตัวเฮาเอง ในการเป็นศิลปิน ในการเป็นนักแสดง เพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลเจ้าของให้ดี บ่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายสุขภาพเจ้าของ แล้วก็ทางด้านจิตใจเจ้าของ ควบคุมอารมณ์ต่างๆ ให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คิดถึงมื้อที่เฮามา ว่าเฮามาตามความฝัน เพื่อที่จะให้ครอบครัวอยู่ดีมีความสุข แล้วก็อยากให้เจ้าของเป็นคนเด่นคนดังในวงการ เพราะฉะนั้นก็ต้องเซฟตัวเอง ดูแลเจ้าของ มีโอกาสก็ไปเรียนหนังสือเด้อ เพราะว่าเฮามีโครงการเนาะ เห็นโครงการของเฮียหน่อยที่เพิ่นเข้ามาทางฮักแพง ทางครูเก่ง ทางหยังเพิ่น เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นไปเรียน เรียนนำ เป็นนักแสดงไปนำ ก็สามารถที่จะได้การเรียนรู้ไป เพราะฉะนั้นมันบ่สายสำหรับคนที่จะเรียน อย่างคุณครู ครูก็เรียนประจำเด้ อย่างโลกออนไลน์นี่ ถ้าเกิดเฮาบ่เรียนนี่ เฮาก็สิบ่ฮู้เด้ อายุขนาดนี้เนี่ย ยังมาเฮ็ด อิหยังก็ ใช้แอปต่างๆ เฮ็ดคลิปต่างๆ หรือแม้กระทั่งการตัดต่อ หรือการเฮ็ด โอ้ โปรแกรมต่างๆ ครูนี่เป็นแนวมักเลยเด้ <laughs> เป็นแนวมักเลย เพราะว่าเฮาบ่เคยหยุดตัวเองให้อยู่ที่การเรียนรู้ บางอย่างเฮาบ่เป็น เฮาก็ถามเด็กน้อยนักเรียนเก่งๆ เลย นักเรียนนี่จะเก่ง หรือบ่มีก็ทางออนไลน์ที่เขาเจ้าสอนเฮาอยู่ พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คน อย่าได้แค่โทรกับเบิ่งคลิป โอ้ย อยากเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ก็ลองเสิร์ชเข้าไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำได้นะคะ <coughs> อย่างน้องเอกชนม์วรินทร์เนี่ยคือกันนะคะ เดี๋ยวนี้เห็นพัฒนาการของเพิ่นก็คือมีคลิปลงมาหลาย เบิ่งบ่ทันเลย เบิ่งบ่ทันเลย แล้วก็ร้องรำก็รู้สึกว่าม่วนขึ้นนะคะ มีการไปถ่ายเบื้องหลังของศิลปินนักร้องนักแสดงต่างๆ ก่อนที่จะมาเป็นหยังก็ ก่อนจะมาอยู่สวยงามด้านหน้าเวที ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงาม น้องมานะก็ดีใจนำทุกอย่างทุกสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดมา เพราะว่าจากเด็กน้อยบ้านนอกเฮาคนหนึ่งเข้ามาตามความฝัน มีบ้านมีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ็ดให้ครอบครัวมีความสุข ปัญหาที่พบก็ขอให้ก้าวข้ามก้าวผ่านไปเนาะ ก้าวข้ามก้าวผ่านไปเพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้กับเฮาได้ระมัดระวังขึ้นนะคะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเจอปัญหาหยังดอก แต่ว่าก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการให้กำลังใจ แต่เชื่อว่าทุกคนก็ก้าวข้ามจุดนั้นได้นะคะ ก็ชื่นชมกับหลายๆ คนหลายๆ ท่านที่มีโอกาสดีๆ เข้ามา มื้อนี้เห็นว่าฮักแพงสิมาเซอร์ไพรส์ โอ้ย ครูก็คาดเดาว่าเซอร์ไพรส์เป็นหยัง น่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เฮาติดตามเพิ่นได้ ต้องติดตามเพิ่น เห็นเพิ่นเอาเล่มหยังก็ โบรชัวร์รถมาเบิ่งนู่นนี่นั่น แล้วก็มันเป็นเรื่องสำคัญ เป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่าเป็นพาหนะที่ต้องพาเพิ่นเดินทางไปแสดงในงานต่างๆ มาได้แล้วก็ดีใจนำทางพ่อทางแม่ทางครอบครัวเพิ่นว่าลูกสาวคนนี้สามารถที่จะสร้างฐานะ สร้างความสุขให้กับครอบครัว ให้พ่อแม่ได้มีโอกาสมาอยู่นำกัน แล้วก็ได้ดูแลเพิ่น โอ้ย สุดยอด สุดยอดนะคะ ดีใจนำทางพ่อเติงแม่นบ่ <laughs> ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะ ผู้บ่าวหนุ่มช่างนะคะ กลายมาเป็นยูทูบเบอร์ หรือกลายมาเป็นแอดมินให้กับน้องจั่งซี้นะคะ โอ้ ดีใจนะคะ ดีใจกับครอบครัวเพิ่นว่าได้ลูกที่ประเสริฐเนาะ หลายๆ คน ที่จริงเฮาก็ประเสริฐกับพ่อกับแม่ทุกคนล่ะ เพียงแต่ว่าโอกาสของไผ อาชีพของไผเป็นแบบใด อย่างคุณครูก็ดูแล มีโอกาสได้ดูแลพ่อดูแลแม่ เฮาก็ดีใจว่าทุกฝีก้าว ทุกๆ การเติบโตของเพิ่นนะคะ ในวัยชรานี่ก็อยู่ในการดูแลของเฮา เฮาเห็นเพิ่นแข็งแรง กินข้าวแซ่บ นอนหลับนี่ก็คือความสุขที่เฮาได้รับ เฮาบ่ได้คาดหวังว่าเพิ่นจะต้องมาให้เงินเฮาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เฮาใหญ่แล้ว เฮามีเงิน เฮามีรายได้ทุกมื้อก็เพราะว่าพ่อแม่ปลุกสร้างแล้วก็ปั้นเฮามา บุญคุณบ่เคยลืมนะคะ เพราะฉะนั้นศิลปินดังๆ ทุกคนทุกท่านก็อย่าลืมผู้มีพระคุณอยู่เบื้องหลังเด้อ เอาทักทาย โชคดีมีชัยหมานๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นทหาร บ่ว่าจะเป็นชาวบ้าน แม้กระทั่งตัวพ่อแม่เอฟซีของคุณครูนะคะ ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยหมานค่ะ สวัสดีค่ะ
ถอยคนละก้าว ย้อนมองเรื่องราวผ่านมา กี่ครั้งที่มีน้ำตา เหมือนว่ายังไม่ลงตัว เฝ้ามองสบตา ยิ่งมองยิ่งพร่ายิ่งมัว ใจสั่นนึกหวั่นนึกกลัว กลัวรักเรามันเศร้าเกินไป ฟังคนอื่นเล่าไปทั่วหัวก็จะปวด ข้างในมันร้าวมันรวด เจ็บแสบเกินจะทนไหว ทางเดินขนาน ยิ่งเดินยิ่งห่างยิ่งไกล เฝ้าถามรักกันอยู่ไหม หรือว่าใจของใครเปลี่ยนแปลง นิยามความรักมันเกิดจากคนสองคน ปลูกรักถักทอแต่ต้น ทั้งใจไม่เคยระแวง หวังอนาคตร่วมกันจนถึงวันแต่ง วันนี้เกิดความขัดแย้ง พาใจเราให้ระบม เดินหน้าต่อไม่ไหวใครตกหน้าผา ถอยหลังกลับมา เซถลาเหมือนว่าจะล้ม สองมือประคองกันไว้พอคลายระทม บุญผลาถ้าเคยสร้างสม ให้โอกาสใจ เริ่มใหม่อีกครั้ง นิยาม ความรักมันเกิดจากคนสองคน ปลูกรักถักทอแต่ต้น ทั้งใจไม่เคยระแวง หวังอนาคต ร่วมกันจนถึงวันแต่ง วันนี้เกิดความขัดแย้ง พาใจเราให้ระบม เดินหน้าต่อ ไม่ไหวใครตกหน้าผา ถอยหลังกลับมา เสถลาเหมือนว่าจะล้ม สองมือประคองกันไว้พอคลายระทม บุญผลาถ้าเคยสร้างสม ให้โอกาสใจ เริ่มใหม่อีกครั้ง